Flow X13 ตัวใหม่กับกระเป๋า backpack ในสไตล์ Rocker YouTuber รุ่นล่าสุดจาก ROG อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ X13 ในเวอร์ชั่นอัปเกรดที่เป็นตัว Ryzen 6000 Series มาพร้อมกับ RAM DDR5 bus 6004 การ์ดจอ RTX 3050 Ti เบาเหมือนเดิมคือ 1.3 กิโลในราคา 59,900 บาทนะครับ กับกระเป๋าตัวนี้ที่ใส่กล้องได้ใส่อุปกรณ์ในส่วนของการถ่ายวิดีโอได้หมดเลยกับราคา 4,990 บาท เอามารวมกันเรียกว่าลงตัวมากๆ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ และในวิดีโอนี้ ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ กับโน้ตบุ๊กตัวใหม่จากทาง ASUS ROG ครับ ในรุ่น Flow X13 ปี 2022 เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ กับ CPU อัปเกรดใหม่ที่เป็นตัว Ryzen 9 6900HS ความเร็วสูงสุด 4.9 GHz นะครับ และราคาดีเหมือนเดิมด้วย อยู่ในช่วงแค่ 59,990 บาท พกพาไปไหนมาไหนนอกสถานที่ได้สบายสบายมากกับน้ำหนักตัว 1.3 กิโลกรัม บวกกับกระเป๋าที่วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ เป็น ROG Archer Backpack นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดใส่พวกเลนส์กล้องใส่อุปกรณ์ถ่ายวิดีโออะไรต่างๆ ได้เยอะมาก จุได้แบบแน่นๆ ในราคา 4,990 เอา 2 ตัวนี้มารวมกัน เรียกว่าแบกเป้ไปทำงานต่างประเทศได้สบายๆเลยเหมาะกับช่วงนี้ครับ ที่หลายๆ ประเทศเปิดประเทศให้เข้ากันไปแล้วอะแต่ก่อนอื่นเก็บกระเป๋าเอาไว้ก่อน เรามาดูกันที่ตัวโน้ตบุ๊กกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัว Flow X13 เราก็เคยพูดถึงกันไปแล้วหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราเลยสำหรับตัว character ของโน้ตบุ๊กตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊กแบบบางเบา 2 in 1 ที่สามารถพับจอได้พกพาไปไหนมาไหนได้ง่าย ๆ ด้วยน้ำหนักตัว 1.3 กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าเบาและสะดวกมากๆ แต่สเปคอัดแน่นมาเป็นอย่างดีเลย ภายในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวกล่องก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะก็คือจะมีกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบบ sleeve มาให้นะครับ แบบนี้เอาไว้ใส่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็จะมีกล่องด้านในอีกหนึ่งชั้นนะครับ เป็นกล่องตัวผลิตภัณฑ์อ่ะค่อยๆ แกะไปดูพร้อมๆ กันเลยก็แล้วกัน สำหรับตัวผลิตภัณฑ์นะฮะโอ้โหกล่องดูดีนะ มาในรูปแบบ pattern แบบนี้ของ ROG เขาเลยนะฮะ มีโลโก้ ROG Republic of Gamer Established นะครับ อยู่ที่ปี 2006 สำหรับ ROG แล้วก็ด้านนี้ครับ จะเป็นรหัสรุ่น อยู่ตรงนี้เลยเป็นตัว GV301R นะครับ สเปคครับ มาพร้อมหน้าจอ 13.4 นิ้วนะฮะ เป็นหน้าจอที่ต้องบอกว่าเป็นอัตราส่วน 16:10 ด้วยภาพสวยมากนะครับ มีในฝั่งของ CPU ครับ Ryzen 9 6900HS ในรูปแบบ 8 Core 16 Thread RAM นะฮะ DDR5 16 GB เป็น LPDDR5 บัส 6,400 โอ้โห บัสโหดมากในฝั่งของ RAM นะ ที่เก็บข้อมูลครับ เป็นในฝั่งของ SSD PCIe Gen 4 ความจุ 1 TB นะครับWi-Fi นะครับ มี Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth เป็น Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 มาให้ด้วยนะครับ พร้อมกันนั้นมีพอร์ตเชื่อมต่อที่ครบครัน มี Windows 11 Home นะครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์เมื่อกี้ที่อยู่หน้ากล่องก็จะเป็นตัว Microsoft Office นะครับ ตลอดอายุการใช้งานให้ด้วยสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ในเรื่องของบริการหลังการขาย เรื่อง service เทพมากเขาให้ประกัน on-site นะครับ 3 ปีเต็ม 3 ปีนะฮะ ปกติแทบจะไม่มี on-site ให้เลยในหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็จะมีประกัน International Warranty นะครับ ที่เรียกว่าครอบคลุมในหลาย ๆ ประเทศเลย เป็น 10 ประเทศเลย เอาไปใช้นอกสถานที่ เอาไปใช้ต่างประเทศได้ ครอบคลุมถึง 3 ปี แล้วก็จะเป็นประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีนะครับ เป็น 1 ปีแรกของตัวผลิตภัณฑ์เลย ประกันตัวนี้จัดมาแจ๋วมาก ราคาก็กำลังดี แต่ตัวของมันจะสวยแค่ไหนเรามาดูกัน อุ้ย เปิดออกมานะครับ ตัวโน้ตบุ๊กก็จะเด้งมาแบบนี้ด้วย เอาใหม่นะป๊าบ นี่ โคตรเท่เลย ใส่ใจตั้งแต่กล่องมานะครับ แล้วตัวโน้ตบุ๊กก็อุ้ย บางและเบามากๆนะครับ ดีมากเลย หน้าตาของเขาสวยมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวผลิตภัณฑ์มีอะไรอีกบ้าง ตรงนี้ใช้เป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กได้นะครับ มาแบบรักโลกกันเลยทีเดียว เป็นตัวเขาเรียกว่า cooling pad เหรอ <laughs> เสริมความสูงให้กับตัวโน้ตบุ๊กได้โดยการพับนะฮะ เดี๋ยวลองดูซิว่าพับยังไง แบบนี้ฮะ นี่ครับ เป็นเหมือนลักษณะสามเหลี่ยมแท่งๆแบบนี้ไม่ใช่ป้ายชื่อนะครับ แต่เอาไว้เป็นเขาเรียกว่าตัวระบายความร้อนได้ดีงามนะเนี่ย เดี๋ยวจะลองใช้จริงดูด้วยว่าใช้ได้จริงเปล่าหรือว่าทำมาเท่ๆอย่างนั้นแหละอ่ะแล้วก็ด้านในนะครับก็จะเจอกับอุปกรณ์ตรงนี้ก็เป็นตัวปากกานะครับ ASUS Pen แรงกดนะครับ 4,096 เลเวลตรงนี้เลยนะครับ เป็นในรูปแบบที่ใช้น่าจะเป็นถ่านนะฮะ ถ้าดูแบบนี้แล้วไม่ได้เป็นแบบแบตเตอรี่ใช้เป็นถ่านนะครับ ถ่านก็จะเป็นถ่านแบบ 3A นะฮะ แบบนี้เนาะ นี่ 1 ก้อนนะครับ ใส่เข้าไปข้างใน ASUS Pen เพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น gaming ก็จริง แต่ว่าเหมาะสำหรับการทำงาน creator ได้ด้วย คู่มือต่างๆก็มาประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องปิดในฝั่งของตัวโน้ตบุ๊กนะครับที่ไว้ต่อตัว XG Mobile นะครับซึ่งตัวนี้จะไม่มี XG Mobile แต่ว่าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ก็จะมีในรูปแบบที่เป็นการ์ดจอแยกนะครับเป็น docking ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่น เป็นรุ่นที่เป็นการ์ดจอ NVIDIA RTX 3080 และจะเป็นการ์ดจอ AMD นะครับในเวอร์ชันที่เป็น RX 6850 MXT นะครับ ก็สามารถต่อขยายพอร์ตได้ต่อการ์ดจอแยกได้นะครับอ่ะถัดมาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ 100 วัตต์นะครับมาให้แบบนี้หัวต่อเป็นหัวต่อแบบ Type C PD Charge นะครับ สำหรับใครที่พกพาไปนอกสถานที่ชื่นชอบกันแน่นอนเพราะว่ามันเล็กแล้วก็กำลังไฟค่อนข้างสูงนะครับ อื่นๆใดๆไม่มีแล้วครบจบนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน นี่ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวกระเป๋ากันก่อนนะครับกระเป๋าก็เหมือนเดิมเนาะเราคงไม่ต้องพูดถึงเยอะอะไรมากนะครับก็จะเป็นกระเป๋าแบบ sleeve bag เป็นซิปแล้วก็สามารถที่จะใส่ ตัวโน้ตบุ๊กเข้าไปได้นะครับแบบนี้ แล้วก็สะพายนะครับ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็จะสะดวกมากๆแล้วก็เท่มากๆด้วยนะฮะ ถัดมาเรามาดูกันที่ตัวโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปตัวนี้กันนะครับนี่ ขนาดของเขานะครับยังคงไว้ซึ่งขนาดที่พกพาง่ายตามมาตรฐานในซีรีส์ Flow อยู่นะครับนี่คือ Flow X13 ในเวอร์ชันอัปเกรดใหม่ในฝั่งของ body นะครับก็จะมี pattern ลวดลายเป็นลายปัดเฉียงนะฮะแล้วก็จะมีแถบ ROG นะครับแฝงมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเป็นลายพาดมาแบบนี้เท่มากๆนะครับมีในฝั่งของโลโก้ ROG อยู่บริเวณมุมนะครับด้านขวาล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็บานพับนะครับเป็นบานพับแบบ 360 องศาเพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น gaming โน้ตบุ๊กแบบ 2 in 1 นั่นเอง ในฝั่งของบริเวณด้านหลังครับเป็นลวดลายแบบเดียวกันเลยมีช่องนะครับนี่เป็นพัดลมตรงนี้2ตัวดูดลมเย็นเข้าไปป๊าบป๊าบตรงนี้นะครับแล้วก็มียางรองนะครับนี่ครับ1 2 3 4 จุดนะฮะเพื่อยกตัวเครื่องให้สูงขึ้นรวมถึงตรงนี้เป็น5จุดด้วยแล้วก็มี label ตรงนี้อยู่นะฮะ ฝากฝั่งของตัวนี้นะฮะก็จะเป็นสกรูน็อตจัดเรียงอยู่ตรงนี้นะครับสามารถแกะเพิ่มเติมอัปเกรดได้แต่ว่าด้วยสเปคของเขานะครับตัวนี้ต้องบอกว่าโหดมากๆเพราะว่า1เลย CPU ก็เป็น Ryzen 9 อย่างที่เราพูดถึงไปในช่วงต้นอยู่แล้วนะครับ Ryzen 9 ในรหัส 6900HS มันแรงมากๆอยู่แล้วนะในฝั่งของการ์ดจอครับเป็นการ์ดจอ RTX 3050 Ti นะครับ RAM ครับเป็น LPDDR5 นะครับตัวนี้เป็น RAM ความจุ 16 GB นะฮะ บัส 6400 MHz SSD 1 TB นะครับ PCIe Gen 4 ใส่อยู่ด้านในนะครับ และแน่นอนว่านอกเหนือจากตัวสเปคแล้ว ตัวพอร์ตเชื่อมต่อเองก็ถือว่าทำได้ ผมว่าเยอะและโอเคมากๆนะครับ ช่องบริเวณด้านซ้ายมือนะฮะก็จะประกอบไปด้วย Audio Jack ตรงนี้นี่จะต่อได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟนนะครับ หรือเป็น combo ก็ได้นะครับ ไฟแสดงสถานะอยู่ด้านนี้นะครับ มีในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI ตรงนี้นะฮะ ด้านนี้จะเป็นช่อง XG Mobile นะครับ นี่นะ พร้อมกับ USB-C ตรงนี้อีกหนึ่งช่องที่สามารถใช้ได้ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ บริเวณด้านขวาก็จะมี USB-C อีก1พอร์ตด้วยกันนะครับ มีในฝั่งของ USB Type A 10 Gigabit นะฮะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดในฝั่งด้านนี้ ช่องระบายความร้อนนะครับ ด้านขวาก็จะมีอีกหนึ่งช่องซ่อนอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูกัน เครื่องเขาจะค่อนข้างที่จะบางเฉียบเลย บางเบาและที่สำคัญนะฮะ น้ำหนักเขาดีมากจริงๆนะฮะ อยู่ที่ 1.3 กิโลกรัมเท่านั้น เดี๋ยวเราเปิดเครื่องดูกัน ป๊าบเข้าไป นี่ก็จะเจอกับอันดับแรกเลยดูคีย์บอร์ดก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับคีย์บอร์ดนะครับ เวลาเปิดใช้งานนะฮะเขาจะมีไฟ LED เปล่งประกายมาแบบนี้นะฮะ เป็น LED สีขาวนะครับ นี่เปล่งประกายมาเลย ปุ่มกดครับ เป็นคีย์บอร์ดที่อยู่ในสไตล์แบบ gaming ปุ่มกดนะฮะต้องบอกว่ากดได้มันอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ มีไฟเปล่งประกายตัวหนังสือเป็นแป้นไทยด้วย อันนี้ดีนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานในรูปแบบภาษาไทยเนี่ยจะสะดวกมากๆนะครับ บางทีสระมันหายากเนาะ มีมาให้ก็ยิ่งดีเลย บริเวณด้านบนนะครับเป็นคีย์ลัดต่างๆนะครับที่สามารถเซตเองได้ด้วยเป็น M1 ถึง M4 หรือจะตั้งค่าเดิมๆก็จะเป็นเพิ่มลดเสียงนะครับ ปิดไมค์แล้วก็เรียกใช้ Armoury Crate นะครับ ซึ่งตัว Armoury Crate เนี่ยก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ control ทุกอย่างนะครับของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ได้เลยที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เขามีฟังก์ชันและฟีเจอร์ MUX Switch ด้วยที่สามารถใช้งานการ์ดจอแยกได้อิสระนะครับถือว่าดีมากนะ นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีคีย์ลัดเรียงรายอยู่บริเวณด้านนี้ F1 ถึง F12 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลดแสงคีย์บอร์ด เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเพิ่มลดแสงคีย์บอร์ดได้กี่เลเวลกัน 1 2 3 เลเวลนะครับ เปล่งประกายสีขาว มีเลือกใช้นะครับในฝั่งของตัวออร่านะครับที่เป็นโหมดไฟนะครับสวยมาก กระพริบกระพริบปึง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 แบบนี้เท่จริงๆ แล้วก็มีในเรื่องของโหมดพัดลมนะครับและโหมด performance ในเรื่องของโหมดการใช้งานนะครับ ด้านนี้กดได้เลยนะครับ shortcut ในเรื่องของการ crop นะครับ เพิ่มลดแสงหน้าจอแล้วก็อีกหลากหลายเลยนะครับ ไล่ลงมาก็จะเจอกับตัว touchpad ผืนใหญ่แบบนี้นะฮะ touchpad ของเขาถือว่าใหญ่ทีเดียวอยู่ตรงกลางเครื่องเลยนะฮะ แล้วก็จะมีลวดลาย pattern ที่แตกต่างออกจากบริเวณที่พักมือรอบๆนะครับ สวยดี ใช้ Gesture Control ได้นะครับ ในฝั่งด้านนี้นะครับมีโลโก้การรับประกันที่จะเป็นในรูปแบบ ASUS Exclusive Care กล่าวคือก็คือจะมีตัวประกัน On-Site Service 3 ปีนะครับ มีประกัน International Warranty 3 ปีด้วยกันและนะครับ Premium Support ที่เป็นประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกให้ด้วย ด้านนี้จะเป็นสติกเกอร์โลโก้ Ryzen 9 นะครับ ในฝั่งด้านนี้จะเป็นตัวสติกเกอร์ RTX นั่นเอง หน้าจอครับ ตัวโน้ตบุ๊กนะฮะสามารถใช้สัมผัสได้สะดวกมากแบบนี้เลย จะใช้ปากกา ASUS Pen ก็ได้นะครับ จับลากไปแบบนี้ สบายสบายนะครับขีดเขียนทำคอนเทนต์ได้สะดวกมากนะครับ หน้าจอที่เขาให้มานะครับจะเป็นหน้าจอวัดตามแนวทะแยงขนาด 13.4 นิ้ว อัตราส่วนอาจจะดูแปลกๆหน่อย แต่ว่าจอตัวนี้นอกเหนือจากการเอาไปใช้งานเล่นเกมแล้ว มันเหมาะสำหรับเอามาทำงานอย่างพวกตัดต่อได้กราฟิกได้นะครับ เนื่องจากค่าสีของมันเนี่ยอยู่ที่ 100% ตามมาตรฐาน sRGB เลยนะครับหน้าจอของเขารองรับการป้องกันภาพฉีกขาดผ่านตัว Adaptive-Sync แล้วก็รองรับในเรื่องของ Dolby Vision HDR โอ้โหภาพสุดๆมาก รองรับในส่วนของความสว่างสูงสุด 500 นิตนะฮะ สู้แสงกลางแจ้งได้สบายๆเลยนะครับ ด้านบนเองก็จะมีตัวกล้องเว็บแคมซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเว็บแคม 720 นะครับ พร้อมกับไมโครโฟนคู่ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของ AI นะครับ ตัดเสียงรบกวนด้วยเวลาใช้งาน ทำให้เรา conference หรือสตรีมมิ่งได้ดีมากขึ้นนั่นเอง นอกเหนือจากนี้นะครับ ตัวจอก็จะเป็น Panel IPS นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณ 1,200 พิกเซล 120 เฮิรตซ์นะครับสำหรับจอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เครื่องแค่นี้ บางแค่นี้ เนี่ยบางแค่นี้ <laughs> น้ำหนัก 1.3 กิโลกรัมแต่ให้มาจัดเต็มมาก ใช้เป็นโหมดแล็ปท็อปแบบนี้ปกติก็ได้นะครับ ใช้เป็นโหมดแบบนี้โฟกัสที่หน้าจอนี่เลย หรือจะใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับ อ่านข่าวอ่านอะไรต่างๆ ใช้ปากกาเข้ามาโน้ต ปั๊บปั๊บแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แต่ด้วยความที่เป็น gaming อ่ะสิ่งหนึ่งที่เขาต้องพิสูจน์ตัวเองก็คือบางขนาดนี้จะเย็นขนาดไหน แต่บอกก่อนละกันตัว cooling ของเขาใส่มาให้แบบเต็มที่เลยนะครับ เรื่องของพัดลมเรื่องของ heat pipe ว่าโอเคแล้ว เขาใส่ในเรื่องของสารนำความร้อนนะครับ ที่เป็นตัวโลหะเหลวจากทาง Thermal Grizzly มาให้อีกด้วย เริ่มสงสัยกันแล้วนะฮะว่าเวลาใช้จริงมันจะร้อนแค่ไหนอย่างไรจะเอาอยู่หรือไม่กับเครื่องบางแค่นี้ แต่สเปคขนาดนี้เดี๋ยวเรามีการทดสอบมาให้ได้ดูกันด้วยแต่ใจเย็น ขอลองอันนี้ก่อน <laughs> อยากลอง ได้ไหม อันนี้เป็น กระดาษที่เขาให้มาเฮ้ยใช้ได้จริงว่ะ เฮ้ย นี่พิมพ์งานได้จริงไม่มีสั่นไม่มีคลอนนะฮะ เป็นตัวกระดาษนะครับกระดาษลังที่ reuse ได้ recycle ได้ดีงาม เอามาใช้ แล้วก็ช่วยเพิ่มความแบบ ergo lift ด้วยนะครับจากเดิมที่มัน ergo อยู่แล้วใช่ไหมมันจะขึ้นมานิดนึงอยู่แล้วสำหรับตัวโน้ตบุ๊กป๊าบขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม ergo lift ขึ้นมาใช้ตัวนี้นะครับ พกไป ใช้งานนอกสถานที่เวลาตั้งโต๊ะใช่ไหม ดีฮะดีเลยนะครับ แจ๋วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองทดสอบดูกันนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพว่าจะเป็นอย่างไรในเรื่องของความร้อนกันกับตัว Flow X13 เวอร์ชันอัปเกรดตัวนี้แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ
He's the firstborn son of the king.
You will be with your own child sooner than late.
I do not wish to get married.
Even I do not exist above tradition and duty, Rhaenyra.
None of it needs be this way in truth. No one's here for me.
Princess!
The Crab Feeder has dug in for siege on Bloodstone while his men sabotage our fleet. The matter of the Stepstones is regrettably urgent.
Yeah!
Crabs will soon dine on all of us. We are losing.
Dragon!
ได้เห็นประสิทธิภาพกันไปแล้วใช่ไหมฮะสำหรับโน้ตบุ๊กต้องบอกว่าเฮ้ย จิ๋วแต่แจ๋ว CPU ครับในเรื่องของการเล่นเกมถือว่าทำได้ดีแล้วก็ความร้อนอุณหภูมิต่างๆคุมได้ดีมากเลยนะฮะถึงแม้ตัวจะแค่นี้ 13.4 นิ้วน้ำหนัก 1.3 กิโลแต่ Ryzen 9 และ RTX ที่อยู่ข้างในตัวเครื่อง รันได้ smooth ลื่นไหลพริ้วเลยก็ต้องขอบคุณในเรื่องของเทคโนโลยีการระบายความร้อนนะครับซึ่งถามว่าไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันเหมาะกับใครผมบอกได้เลยว่ามันเหมาะไม่ใช่แค่เกมเมอร์อย่างเดียวนะฮะมันเหมาะสำหรับเพื่อนๆสาย creator ที่เดินทางบ่อยนะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆที่มีหน้าที่การงานนะครับที่บางทีเราก็ต้องเดินทางไปประชุมนู่นนี่นี่นั่นหรือเราอยู่ในแบบคอนโดเนาะเพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้มันทำให้เราประหยัดพื้นที่ได้นะครับและที่สำคัญที่สุดถึงแม้จะประหยัดพื้นที่แต่ประสิทธิภาพแทบไม่ได้ drop ลงไปเลยเพราะว่า ASUS เขาใส่ใจในเรื่องของการระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีแต่สำหรับบางคนนะฮะมองว่าเฮ้ยพี่การ์ดจอมันเบาไปอยากจะได้เยอะกว่านี้หน่อยนะฮะมันก็มี solution อย่างตัว XG Mobile เพิ่มเข้ามานะครับที่ใส่การ์ดจอแยกได้ต่อเป็น hub ได้นะครับหรือคุณจะไปเล่น ASUS รุ่นที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับก็มีอีกหลากหลายตัวในซีรีส์ ROG ในซีรีส์ TUF ก็ถือว่าเร็วแรงแล้วแต่คุณชอบเลยนะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่วันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงกันสักเท่าไหร่ก็คือตัวกระเป๋าฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาแกะกันเลยนะฮะสำหรับตัวกระเป๋าซึ่งกระเป๋าตัวนี้มีชื่อว่า ROG Backpack ในซีรีส์ Archer นะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้สะท้อนแสง Republic of Gamer มาเจอตรงนี้ก็จะเจอกับซิปเลยนะฮะไว้ใส่ของแบบหยิบออกง่ายๆอ่ะเนาะตัวซิปเองนะครับก็จะเป็นของ YKK แข็งแรงทนทานด้วยตรงนี้ก็จะมี เป็นช่องใส่ของอีกนะครับ2ช่องด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นใส่ของกระจุกกระจิกใส่แว่นใส่อุปกรณ์แบบที่เราต้องใช้งานไวๆนะครับบริเวณด้านข้างก็สามารถที่จะใส่ขวดน้ำได้นะครับใส่กระบอกน้ำเวลาเราเดินทางนะกระหายก็เอามาใส่ได้เช่นกันนะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับเราสามารถเข้าสู่ช่องที่เราสามารถหยิบของได้อย่างสะดวกนะครับล้วงมือเข้าไปได้เลย อย่างนี้ฮะพวกเลนส์กล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆนะฮะ แล้วก็ข้างในมีถุงหนึ่งถุงนะฮะไม่เกี่ยวกันอันนี้เป็นถุงที่เอาไว้ขยายตัวกระเป๋าเฉยๆนะครับหยิบพวกอุปกรณ์เช่นบางทีเราหยิบพวก GoPro มาถ่ายหรือหยิบแม้แต่ตัว Osmo นะครับเลนส์ต่างๆได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนนะฮะสามารถที่จะขยายความจุได้ ปลดล็อกตรงนี้ เพิ่มความจุขึ้นมา แบบนี้ได้นะครับ บางคนแบบอยากจะให้ใส่ของเพิ่มเติม บางทีเราซื้อของเยอะแยะมากมายเนี่ยใส่เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวกระเป๋าเอง เปิดแบบนี้ได้ด้วยนะครับ จะมีซิปซ่อนอยู่ตรงนี้ เปิดออกมาเพิ่มจะเจอกับสเปซด้านในนะครับ ซึ่งข้างหลังตรงนี้เอาไว้ใส่โน้ตบุ๊กได้ อันนี้เป็นโฟมที่เขาใส่เพื่อให้กระเป๋าเป็นทรงสวยงามนะครับ ใส่โน้ตบุ๊กตรงนี้ได้ ตัวที่ 1 ใส่โน้ตบุ๊กตัวนี้ได้ ตัวที่ 2 หรือจะใส่อุปกรณ์อื่นๆ อย่างพวกแท็บเล็ตก็ได้ มีช่องตรงนี้นะครับ นี่ใส่อุปกรณ์และนี่ฮะอย่างพวกสายชาร์จ ด้านนี้ได้เช่นกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดบริเวณด้านในตรงนี้ฮะ สามารถที่จะทำเป็นช่องนะครับสำหรับ manage ใส่เลนส์ครับ เอาตัวนี้ตั้งขึ้นมาได้นะฮะ ยกตัวอย่าง 1 ช่องแล้วกันนะครับ ใส่พวกเลนส์กล้องหรืออุปกรณ์ต่างๆ manage ได้ง่ายมาก แล้วก็จะมีตัวนี้ที่เป็นตัวตีนตุ๊กแกกับตัว วัสดุนุ่มตรงนี้นะครับ ข้างในก็น่าจะเป็นตัวฟองน้ำอะเนาะ manage ช่องต่างๆ เอาไว้ใส่เลนส์ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้โคตรเท่เลย แน่นอนครับเกมเมอร์หลายๆคน ไม่ใช่เป็นแค่เกมเมอร์อย่างเดียว อาชีพบางคนเป็น creator ด้วย บางคนเป็นช่างถ่ายภาพ บางคนเป็นนักตัดต่อ หรือบางคน เป็นช่างถ่ายรูปอะไรต่างๆนะ ตัวนี้ มันช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าบางทีกระเป๋าในท้องตลาดหลายตัวเนี่ย มันบางทีบางคนบอกว่าเชยอะแต่นี่คือกระเป๋า ROG ที่มันดีไซน์เท่มาก แล้วก็สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะสุดๆไปเลย ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของวัสดุนะครับ ตรงนี้ ไม่ต้องห่วงไปนะครับ เรื่องของน้ำเรื่องของอะไรต่างๆ ไม่ซึมผ่านนะครับ เป็นวัสดุกันน้ำนะครับ โดยเขาจะใช้นี่ฮะ ตัวผ้าที่ใช้คือ Cordura ใช้ผ้าเป็น Cordura นะครับ fabric ตัวนี้ กันน้ำได้นะครับ กันพวกละอองน้ำน้ำฝนอะไรต่างๆได้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับมี EVA foam นะครับไว้กระชับหลัง เวลาสะพายไปไหนมาไหนได้สบายๆเลย ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ดีนะ จุของได้เยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดช่องเยอะด้วย ใส่กล้องใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เยอะมากเลยนะฮะ ราคาหลายๆคนอาจจะมองว่าแพง 4,990 ใช่แพง แต่ว่าเนาะเวลาพกพาไปไหนมาไหนได้กระเป๋าดีๆสักใบติดตัว ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับ และกับราคาที่จ่ายไป 4,900 ก็โอเคแหละสมเหตุสมผล ส่วนถ้าบางคนมองว่าแล้วเราใช้โน้ตบุ๊กเล็กๆแบบนี้ ใส่แล้วมันจะเหมาะไหมอ่ะมาลองดูกันสักหน่อยแล้วกัน ใส่ช่องนี้เลย ป๊าบเข้าไปแบบนี้ ปึ๊บเข้าไปแล้วก็อุปกรณ์นะครับ GoPro Osmo GH5 นะฮะใส่เข้าไปฮะปิดเข้าไปปึ๊บ ก็ได้นะกระเป๋ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เทอะทะเหมือนกระเป๋ากล้องอะเนาะ โอเคเลยนะครับ <laughs> ก็ครบถ้วนกันนะสำหรับตัว ROG Flow X13 แล้วก็กระเป๋าวันนี้ด้วยนะครับที่พาไปดูกันกับตัว ROG Backpack Archer ตัวนี้นะฮะใครที่สนใจลองไปจัดหากันได้นะครับทั้งตัวโน้ตบุ๊ก 2 in 1 ตัวนี้แล้วก็ตัวกระเป๋าด้วยนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับขอบคุณ ROG ที่เอื้อเฟื้อ สินค้าดีๆมาให้ได้ลองกันด้วยนะครับกระเป๋ายึดได้ไหม <laughs> สวัสดีครับ